สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะพี่น้องจ๋าวันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่ 15 15/7/64 นะคะ มาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ พี่น้องจ๋าก่อนไปชมของวันที่ 15 เราก็มาดูผลของวันที่ 12 กันก่อนนะคะซึ่งน้องหวึ่งก็ได้สรุปไปแล้วล่ะค่ะรอบนึง แต่ว่าก็จะมาสรุปอีกรอบนึงพร้อมให้ตัวใหม่นะคะ พี่น้องจ๋าวันที่ 12 น้องหวึ่งก็ให้เด่นที่ 3 กับ 9 เนาะเด่นที่ 3 กับ 9 ตัวรองก็คือ 2 กับ 0 4 นะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับตัวเจาะเนาะตัวเจาะ 3 ก็ไม่มาเนาะ9 9 มานะคะ พี่น้องจ๋ามาดูผลออกนะคะ ผลออกก็คือ 98 91 14 นะคะ 98 ก็น้องหวึ่งสรุปทั้ง 4 ตัวแล้วก็ 6 ตัวนะคะ พี่น้องจ๋า 98 ก็คือล่างของ 6 ตัวเนาะก็เข้าไปตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋า9 มานะคะ 2 งวดติดแล้วนะคะ 9 มาเสร็จแล้ว 91 นะคะ 91 ก็คือล่างของ 4 ตัวนะคะ 91 น้องหวึ่งก็เข้าตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋าส่วน 14 น้องหวึ่งก็ไม่มีนะคะ ก็หลุดไปเนาะ4 มาตัวรองนะคะมาเด่น 9 รอง 4 นะคะก็เข้าไปทั้ง 2 คู่นะคะ ทั้งล่างของ 6 ตัวแล้วก็ล่างของ 4 ตัวนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าทั้ง 98 แล้วก็ 91 นะคะ รอบนี้เข้า 2 คู่นะคะส่วนรอบที่แล้วก็เข้าเหมือนกันนะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้จะเป็นงวดที่ 3 เนาะอันนี้สูตรใหม่ที่น้องหวึ่งทำขึ้นมานะคะเพิ่งให้ 3 ครั้งนะคะ เข้าทั้ง 3 ครั้งนะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้งวดที่ 3 เข้า 2 คู่ อันนี้งวดที่ 2 ก็เข้า 92 ตรงๆเนาะสำหรับอันนี้เป็นงวดแรกที่น้องหวึงเริ่มทำขึ้นมานะคะ พี่น้องจ๋าเริ่มให้วันแรกของวันที่ 5 เนาะก็เข้าเด่นที่ 3 ก็เข้า 39 ตัวกลับนะคะ พี่น้องจ๋าออก 93 เนาะออก 93 น้องหวึงมี 39 นะคะ พี่น้องจ๋าให้ทั้งหมด 3 งวดก็เข้า 3 งวดนะคะ พี่น้องจ๋ารอชมของวันที่ 15 นะคะ จะมาหรือหลุดเนาะเดี๋ยวมาดูของ 15 กันนะคะสำหรับของวันที่ 15 นะคะ พี่น้องจ๋าก่อนไปชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเพราะว่าน้องหวึงก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ พี่น้องจ๋าคำนวณออกมาแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องนะคะ อันนี้คือชุดเด่นวิ่งรูดนะคะ พี่น้องจ๋าชุดเด่นวิ่งรูดน้องหวึงก็จะมี3สูตรนะคะ สูตร1เม็ดเดียว ชุดเด่นวิ่งรูดแล้วก็ชุด2ตัวบนล่างนะคะ พี่น้องจ๋าใครชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะFC ใหม่บางท่านก็จะว่าเอ๊ะทำไมหลายสูตรจังไม่รู้จะเอาตัวไหนงงไปหมดอย่างนี้นะคะ พี่น้องจ๋าใครชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ สำหรับของวันที่15นะคะ พี่น้องจ๋า วันที่15น้องหวึงก็ยังคงเดิมนะคะ พี่น้องจ๋าน้องหวึง ยังชอบ9อยู่เหมือนเดิมนะคะ พี่น้องจ๋า9จะมาอีกไหม รอลุ้นกันนะคะ สำหรับของวันที่15นะคะ9 5 8 6รอบนี้ก็จะเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋าเพิ่ม3มาเป็น6ตัวนะคะ รอบที่แล้วมี5ตัวนะ สำหรับตัวเด่นของน้องหวึงนะคะ พี่น้องจ๋า ตัวเด่นของน้องหวึงก็คือ9แล้วก็5นะคะ9กับ5นอกนั้นก็คือตัวรองนะคะ พี่น้องจ๋า9กับ5นะคะ พี่น้องจ๋า นี่คือตัวเด่นเนาะที่น้องหวึงเขียนให้นะคะ พี่น้องจ๋าแล้วก็ทำเครื่องหมายไว้ให้นะคะ อันนี้ก็คือรองนะคะ4ตัวมี8 6 0 3นะคะก็คือตัวรองนะคะ สำหรับ มาดู9กันนะคะสำหรับ9นะคะ9น้องหวึงก็จะมี90 91มาแล้วจะมาอีกไหมพี่น้องจ๋า เอา92แล้วกันเนาะ90 92 93 94นะคะ สำหรับ5นะคะพี่น้องจ๋า50 51นี่ชอบมากเลยพี่น้องจ๋า53แล้วก็58นะคะ เดี๋ยวน้องมือจะเน้นตัวที่ชอบให้นะคะ พี่น้องจ๋าเผื่อชอบตรงกันนะคะ สำหรับชุดกันนะคะชุดกัน สำหรับชุดกันนะคะ มี95 97 57 52 นะคะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะเน้นตัวที่ชอบให้นะคะ สำหรับตัวที่ชอบนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับตัวที่ชอบก็คือ 90 93 51 แล้วก็ 58 นะคะพี่น้องจ๋า ถ้าใครชอบก็ตัวไหนก็เลือกได้นะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ ส่วน 3 ตัวนะคะพี่น้องจ๋า3ตัวเผื่อมีใครชอบนะคะน้องบุญก็เขียนเผื่อไว้นะคะ ก็จะมี 690 893 เบิ้ลเบิ้ลหามหามดูสิ551 358 นะคะ อันนี้สำหรับ 3 ตัวนะคะพี่น้องจ๋า เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องจ๋า น้องปรับกล้องให้ชัดก่อน ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะส่วนใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะพี่น้องจ๋าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเพราะว่าน้องหมึงก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะคำนวณออกมาแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะพี่น้องจ๋า อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ รอลุ้นกันนะคะว่างวดที่ 4 จะเข้าไหมนะคะพึ่งน้องบึงสูตรนี้น้องบึงก็เพิ่งทำขึ้นมาเนาะ เพิ่งให้ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 นะคะ 3 งวดที่ผ่านมาก็เข้าติดๆนะคะพี่น้องจ๋า เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะพี่น้องจ๋า สุดท้ายนี้น้องบึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะรวยๆเฮงๆนะคะสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ